ฮัลโหลครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft นะกับ
นี่พี่
Minecraft Attack On Titan นะครับวันนี้ครับอยู่กับใครฮะ
โอ้ เหมือนเดิม
หืมเอ้า
ฮะ
อ้าวอยู่กับใครคุณฟิล <laughs> ก็คุณฟิลดีกว่า
เหมือนเดิม
นะครับผมก็อยู่กับคุณฟิลเหมือนเดิมกินจริงเงียบทำอะไรนะเงียบเหรอ เงียบโดนเจี๊ยหลังเลยนะครับผมโอเคก่อนจะดูคลิปนี้นะขอกำลังใจจากน้องๆนะครับคนละ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์นะครับก็วันนี้เป้าหมายคือ
อ่า
5,000 ไลค์นะก็ขอให้น้องๆช่วยกันเลยกันนะครับผมว่าได้อยู่แล้วแหละเนาะนะครับ มาวันนี้ครับก็ดูชื่อคลิปกันเลย <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปสู้กับไททันเอเลนนะครับผมไอตอนเอเลนแปลงร่างเป็นไททันนะครับวันนี้นะครับเราจะไป
ใช่
fight กับมันเลยนะครับก็มีน้องๆคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับหลาย
เสียง
part แล้วแหละนะว่าไอ้ชายสู้ไททันเอเลนหน่อยจัดไปนะครับผมไปแต่อย่างแรกเลยครับตอนนี้เราอยู่นอกกำแพงเนาะอย่าเพิ่งตีเตียงในก็นอนก่อนให้มันเช้าก่อนดี
ไป <laughs>
จะตีทำไมแล้ว
รีบรีบรีบ
นะครับเดี๋ยวเรานอนแบบให้มัน กลางวันก่อนเนาะนะครับผมแล้วก็
นอนให้มันกลางคืนก่อน
บ้าไปแล้ว <laughs> นอนแล้วมันคงเป็นกลางคืนเนาะนะครับผม ไปนะอึ๊บ
ไป
นะครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปในกำแพงก่อนเว้ยนะครับเดี๋ยวเรารู้สึกผมลืมที่แล้วอะว่าไททันเอเลนอยู่ไหน
โอ้ นี่เราเดินเข้าไปเลย
เดี๋ยวนะตรงนี้นะเอ้ยเจ๋งนะครับผมเดินดีกว่าเนาะนะครับมีบางคนบอกให้ทำไมไม่ใช้ hookshot อะข้ามไปเลยนะ ขอดูบรรยากาศบ้างเนาะ
ทุบ TNT ไปด้วยดีไหมเนี่ย
นะครับโอ้โห อ่ะเอาวะ นี่มันปืนใหญ่ใช่ไหม
อืมปืนใหญ่ใจยิงไม่ได้
ใช่เว้ยปืนใหญ่ แต่มีไฟแช็กอะเอ้ยเอาเหล็กมาสักอันหนึ่ง เอ้ยนี่ไงฟิวเฮ้ยรู้แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาครับรู้เลยว่าผมบอกเลย
อืม
<laughs> เหล็กแม่ง craft hookshot ได้โคตรโหดมากโคตรเยอะมากนะครับ
อ๋อใช่
ใช่ป่ะใช่ป่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาเรากลับไปนู่นก่อนไปแล้ว <laughs> ไปแล้วโอ้ ตบ เจ็บรู้สึกเจ็บนะครับผมโอเค มันอยู่ไหนฟิลอ่ะฮัทไททันเอเลนเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้ฆ่าเอเลนเลยฝั่งนู้นเลยเหรองั้นก็ไปที่สูงก่อนดีกว่านะผม
เดี๋ยวอะไรเนี่ย มันจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งซ้าย
ที่สูงนะครับแล้วก็ ติดด้วยติด ฮึบ อุ๊ยอุ๊ย
เอ๊ะตรงนี้อะไรแปลกๆเยอะเลย
ไป เจออะไรเหรอ ไม่นะ
ที่แปลก
ที่แปลกคือที่อย่างเหรอ ตรงนี้เหมือนเป็นตลาดสด
ๆโครงสร้างมันแปลก
เหรอ มันเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
ๆนี่อยู่ติดแม่น้ำจำได้
นี่เหรอ ผมว่าอยู่แถวนี้ด้วยนี่ไงใช่ปะใช่ปะ
ขวามือเนี่ยขวามือ
ผมว่าเอเลนขวามือใช่ไหมได้ ตรงนี้ปะวะไม่ใช่เนาะ
อืมใช่ไหมเนี่ย
งั้นเราไปตรงนี้เลยนะครับ ใช่เหรอฟิลไม่มั่วเนี่ยเฮ้ย ตรงนี้ชัวร์
เฮ้ย
บอกเลยว่าชัวร์น่ะตรงนี้ปะวะโอ้ตรงมือ
นี่จำไอ้นี่ได้ อะไร
<laughs> ไหนคนไหนครับผู้สร้างครับคนสร้างคนเป็นนายเป็นผู้สร้างใช่ไหม
ไม่ใช
เอ้ย่ เอาเหรอแล้วอยู่ดีๆมันมาแล้วทำไมนายไม่จำมาฮะ
เอาเอานึกว่าแมปนึกว่าแมปใช่สร้างเองแหละ
เอาเหรอ
ไททัน
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะโอ้โห
เอาอยู่ไหนอะ
มือเลยครับผม
หายไปไหนแล้ว
ตอนนี้อยู่ตลาดสดเนี่ยนี่ไง
มัน
ฟิวแม่งนุบนุบนุบ <laughs> ฟิวรู้ว่าตอนนี้เราอยู่กับไททันเอเลนแล้วแหละโธ่
นี่ไงเจอไททันเอเลยละ
เนี่ย ใช่เหรอฟิว เอ้ย
เดินรอเนี่ย เลยมาช้าหน่อย
โอ้ช้าเนี่ยฟิวแม่ง
เอ้ยมันวิ่งมาแล้ว
โอ้เอาสิฟิว ฟิวตีมัน
<laughs> เดี๋ยว
โอ้ เข้ามาดิจะวิ่งไปไหน
หลบก่อนหลบก่อน
เดี๋ยวเอ้ยเราอยู่ที่สูงได้เปรียบนะไอ้โอ้
ปาหินได้ด้วยนะ
โหชิบหายและโอ้ยบินนะ
หินนะโคตรแรงระวังไว้ที
ทำไมมันกระเด็น โอ้โห เดี๋ยวโอ้ยเมื่อกี้เราเล่น เอเลน
ๆเออเออเออ
เดี๋ยวฟิวฆ่ามัน
เอาแล้ว
เดี๋ยวเข้าทีละครั้งนะพร้อมบอกนะ
เอาเปิดกล่องเฉยเลย
เอาวัด ฟิวพร้อมยังเอา
เอาเลยเอาเลย เข้าก่อนเลย
เดี๋ยวเข้าก่อนนะโอเคหนึ่ง โดนหนึ่งฟิวเข้าสองเดี๋ยวเข้าต่อ ออกไปถอยก่อนโอเค
เออ
สามฟิวเข้าสี่ฟิวเข้าสี่ ห้าไม่โดนฟิวเข้าหก ไม่โดนอุ้ย
เอา
ฟิวเข้าฟิวเจ็ด แปดไม่โดน
อุ้ยอุ้ยจะตายตายแรงแรง
อุ้ยฟิวถอยมาก่อนถอยดิ
มันต่อยตกน้ำเลย
เดี๋ยวเข้า อุ้ยเดี๋ยวปล่อยไป อุ้ยฟิวเข้าเลยรออยู่อุ้ย เดี๋ยวอุ้ยปลาหินแสบนี่ไงล่ะไม่โดนฟิวเข้าหน่อยปามีดนี่ไงเอ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอ้ย ได้แล้ว
เฮ้ยเอเลน เฮ้ย เอเลนตายเหรอ What? ทำไม ตาย ตัวเอ้ยเอเลน ร่างก่อยยังไม่ได้ใช้ร่างไททันสู้เลยอ่ะทำไง เอาว่า โอ้แอนนี่มาครับมาเดี๋ยวจะสอนน้องๆนะครับผม
ต่อยกัน
มาไททันแอนนี่ปะทะเอเลนนะครับผมมาจัดไปน้องบอกพี่เอาไททันสู้กันหน่อยนะจัดไปน้องจัดไปให้เสียบอกเลยว่ามีการตบกันแน่นอนนะแอนนี่
เอาตบ โดนแอนนี่ตบเข้าเอา
เหรอแอนนี่เหรอแอนนี่เจอเอเลนไหมจ๊ะเอาดิ
โอ้โอ้ เข้าเข้าโอ้
เอา
เรียบร้อย
ทำไมแรงอ่ะแอนนี่ขี้โกงอ่ะ
โกงอะไร
อันนี้ขี้โกงเหรอฮะอันนี้ขี้โกงเหรอลูกฮะอันนี้ขี้โกงได้เดี๋ยวรอ
ตัวใหญ่เกินติดไปหมดเลย
เดี๋ยวบอกเลยว่าอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
IP โดน จะไปไหน ฮะจะไปไหนเหรอเมื่อกี้เป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอฮะเป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอฮะไหนวะ
อ่า
วิ่งวนเป็นหนังแขกเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหลือครึ่งหัวใจ
เอาเหรอจริงเหรอไป
เออ
เรียบร้อยนะครับผม
เอาเกิดใต้น้ำ
เนี่ย ทำไม ฟิลไปเอเลนมันกากจังวะ อะไรอะโดนสองสามทีนี่น็อกอะมีหน่งมีน็อกอะไรครับเอเลนแม่งไม่โหดจริงเว้ย
ใช่เอเลนมันกาก
มีระเบิดอะไรเนี่ยโอเคนะครับก็จบไปแล้วนะเอเลนเนี่ยโอ้โหคิดว่าจะตีสัก10-20 นาทีนะครับปรากฏว่าตีไปประมาณ2
โอ้โห
นาทีตายนะผม <laughs> ก็พาหน้านะอยากให้สู้ตัวอะไรคอมเมนต์อะมีไททันอะไรไททันลิงอะยังเหลือ
ไอตัวใหญ่60
เอาวะ
เมตร
60 เมตรเหรอมันใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับโอเค
ไม่ได้หรอก แต่ใหญ่กว่าตัวเอเลนได้
เหรอ อ๋อนะครับเดี๋ยวเป็น60 เมตรแล้วกันเนาะในพาหน้านะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าเอาโหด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 เลยนะ เพราะ part นี้รู้สึกเอเลนแม่ง noob easy noob อ่ะ
ไอแต่ตีแรงอยู่นะ
ดู ตีแรงเหรอวะรู้สึกแค่เข้าแค่กินยาเนี่ยแต่รู้สึกมันโง่ไปหน่อยเว้ย ด่ากันตรงๆเลยเอเลนเนี่ยไม่ไหวนะสู้ไทจิเอ็นก็ไม่ได้ ใช่ปะรู้จักปะไทจิเอ็นอะรู้จักไหม เอาเว้ย เดี๋ยวบอกเลยว่ากัดนิ้วแล้วกัดนิ้วว่าผมกัดนิ้วกัดนิ้ว กัดนิ้วกัดนิ้วแล้วเป็นไงล่ะเฮ้ยทำไมแปลงอะไรเฮ้ยเฮ้ยกัดนิ้วแล้วเป็นไงล่ะ
อ่า <laughs> ทำไมเอเลนแปลกๆ
เอเลนเขาคือเอเลนไหนวะ เฮ้ยฮะ
เอเลนขากระดิกได้ด้วย
ทำไมมึงยิ้มวะโอ้โห มีความสุขอะรู้สึกหน้ามีความสุขมากเลย อย่างนี้ก็ได้เหรอเอเลนโอ้โหโอเคกลับร่างอย่าเดี๋ยวตายอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเดี๋ยวตาย
<laughs>
เดี๋ยวตายผมบอกเลยครับว่าผมไม่ค่อยชอบตัวปลอมนะครับผม นะครับก็ตัวปลอมแต่ไม่มีที่ยืนในสังคมนะ เฮ้ยไม่ตายนะ เฮ้ยตัวปลอมเอ้ยโอ้โหแกะ
อย่าทำแกะอย่าทำแกะ
easy แกะ easy แกะชอบกินเนื้อสเต็กแกะ
ไม่ใช่แพะไม่ใช่แพะ
นายเป็นแพะใช่ไหมโอ้
<laughs> ไม่ ไม่ใช่แพะรับบาป
โห
เออ
เรียบร้อย
ต้องเกิดใหม่ที่น้ำเลย
เดี๋ยวต้องวางเตรียม save ก่อนรอคืนก่อนนะครับโอเคเอางี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวเติมแก๊สก่อนแล้วไปล่าไททันนอกกำแพง
เติมแก๊ส แก๊สใกล้หมดละ
นะครับรู้สึกแก๊สเหลือเยอะอีกนะบอกเลยว่าเหลือแก๊สโคตรเยอะนะครับเราใช้ไม่หมดสักรอบนะเราต้องกันไว้
ทิ้งเลย
ใช่ไหมฮะดูดิเหลือแค่หลอดแดงเราก็ทิ้งหมดแล้วเนี่ย นะครับรู้สึกเนื้อไททันได้มา50 ชิ้นเลยนะฮะ ใครมั่งใส่ไปว่า50 ชิ้น
50 เลยอะ
โคตรโหดสัสๆเดี๋ยวเก็บไว้นี่แหละแล้วค่อยมาแลกอ่ะ
อ๋อใช่ตั้งไว้สุ่มดอก
อะไรโคตรโหดสัสๆนะครับผม เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกไปหาไททันเนี่ยดูซิมีสักตัวเปล่านะครับเดี๋ยวเพราะว่าวันนี้เอเลนแม่ง easy noob กลับมาเนาะ
แลกอาหารให้หน่อย
รู้สึกไงบ้างครับเอเลน ไม่เอาเว้ยขี้งกก็เอาใส่ในกล่องแล้วอะแลกเลยแลกเลย
<laughs>
เอ๊ะทำไมวันนี้ไททันไม่เกิดวะไปรวบรวมพลังอยู่เอเลนวะ
อ๋อ โห
ไททันไม่เกิดเลยวะเนี่ยฮะ
ไม่เกิดเลย
เออ ใช่ต้องออกไปนอกกำแพงแล้วเหรอไม่อยากสำรวจเลยนะ ได้ออกก็ได้ฟิลเจอกันป่าต้นไม้ใหญ่เลยจัดไป
เอ้าเหรียญก็ยังมีอยู่นี่ ปลาใหญ่เลยอะ
ป่าใหญ่นู่นเลยอีกฝั่งนึงอ่ะไอ้ตรงข้ามแม่น้ำไปด้วย
ไปรอเลยรอเลย
ทำไมตรงนี้เป็นน้ำแข็งวะจะบอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นเจอแล้วหนึ่งตัววะ เมื่อกี้เห็นบักว่ะ
ใช่
เดี๋ยวมันอยู่
ตัวอะไรอะ
เป็นรู้สึกไททัน15 เมตรด้วยไม่ใช่เอเลนหรอกนะบ้าไปแล้วนะครับเอเลนแม่งเป็นวิญญาณแกะไปแล้วนะเมื่อกี้เอเลนอยู่ดีก็เอเลนกลายเป็นแกะคุณฟิลแล้วนะฮะ
พกเตียงไปไหม
เออว่ะเอาเตียงไปด้วยเอาเตียงไปด้วยเผื่อค่ำจะได้นอนนู่นเลย นะตามมาอาหารมีเยอะเอ้ยแลกฝากแลกอาหารมาด้วยนะแลกให้หมดเลย
โอเค
พวกใบมีดเดอะแก๊สอะไรก็มันมีทั้ง50แลกให้หมดเลย
หมดเลยอะ เหลือไว้สักหน่อย
นะครับ เดี๋ยวเวลาเฮ้ยเจอแล้วเอเลนทุยไม่ใช่ <laughs> รู้สึกเป็นวิปริตเดี๋ยวขอเจี๊ยบมันก่อนนะ สองชิ้นก็ยังดีนะโอเคนะครับผมไปแล้วความแรงเป็นเรื่องของปีศาจเอ้ยไม่ใช่
ความแรง
ความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจนะดังนั้นเอเลนเป็นปีศาจนะครับ
อ้าว เอเลนเป็นปีศาจไปซะแล้ว
ใช่นะครับเพราะเมื่อกี้เอเลนวิ่งไวมากนะครับผมแล้วก็ปาบล็อกใส่ผมผมก็เลยต้องเปิด ulti ไว้ ulti สุดโหดนะคือการใช้มีดเจียกัน10 รอบอ่ะ
อ๋อคิดออกแล้วคิดออกแล้วเหลืออะไรอีก
คือมีคนว่า อะไรเดี๋ยวเลย
เอเลนร่างไฟ
ฮะ มีเหรอจัดมา
มี
นี่มีเหรอ
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ต้องกลับ ไปครับเดี๋ยวเราคุณฟิวนะครับเอเลนร่างไฟนะครับผมเดี๋ยว เขาจะเกิดกลับมาร่างไฟนะครับผมแล้วเราไปสู้กับเอเลนร่างไฟอีกรอบหนึ่งนะครับคุณฟิวพร้อมแล้วบอกนะจ๊ะนะ
เดี๋ยวนะ
คงไม่นานเกินรอ
เอาอาหารมาให้แล้ว
เอาล่ะฟิวอยู่ไหนพันหน้าไหมเอเลนร่างไฟหรือว่าพันเนี่ย
เอา พัดหน้าพัดหน้า
ไง พันหน้า <laughs> โอเคเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเอเลนร่างไฟพันนี้พันหน้าเนาะพัดอีกต่อไปนะน่าจะหลังจากไททัน60 เมตรเนาะ นะครับผมอยู่หมาต้นไม้ใหญ่เนี่ยจำป่าต้นไม้ใหญ่ได้ปะ
ใช่ละกำลังไปผิดทางอยู่
เนี่ย เอาเหรอ นี่นายหลงป่าบ่อยมากนะเนี่ยฮะอย่าจะไปเดินป่าใครนะเว้ยบอกเลยฮะ เข็มตรงเข็มที่ดูเป็นวะเนี่ยฮะ <laughs> นี่อะไรเนี่ยลาวาเอ้ยอย่าแช่
อ๋อ เอสคือเหนือใช่ไหม
มืดอีกแล้วอะ
เอสคือเหนือจำไว้
จริงเหรอวะใช่เหรอ
เซาแปลว่าเหนือ
เดี๋ยว เขาบ้าแล้ว นะครับเดี๋ยวขอหาที่นอนก่อนฟิลเนี่ยเรานอนพร้อมกันดีกว่าเอ้ย มานอนพร้อมกันนอนพร้อมกันเอ้ยนอนพร้อมกันเลยมันจะได้สวับเวลาไปนะผม
โอเคเห็นนอน
นอนแล้วนอนแล้วนะครับ
นอนแล้วนอนแล้ว
ไปตอนกลางวันเนี่ยไปหาแบบป่ายงป่าใหญ่อ่ะ
4 เมตรอยู่ตรงตีนเลย
อาสี่เมตรอยู่ตรงตีนระวังตื่นมามันตุมตามนะเว้ยอย่าไปไอ้นี่มันเว้ยไว้ใจมันน่ะนะครับ4 โมง 4 เมตรอะไรนี่แม่งก็ตีโหดมากนะครับแต่เขาสู้เราไม่ได้หรอกนะ อย่างเอเลนเนี่ยจีจี easy noob อ่ะ
ที่ ปล่อยปล่อย
คิดว่าจะโหดมากนะ
ไม่เอา
ยังไม่ได้แปลงร่างเป็นไททันสู้เลยก็ขอโทษน้องๆด้วยนะครับว่าพี่ชายแปลงร่างเป็นไททันแล้วสู้กับเอเลนให้หน่อยได้เดี๋ยวพี่จัดไป นะขอเวลาก่อนเราจะทำตามสัญญาอีกไม่นาน
แป้งเป็นเอเลนสู้เลย60 เมตร
เอาวะ เฮ้ยไม่ไหว ไหวปะคือมันตีเบามากเว้ยบอกเลยว่านะครับ damage ของธรรมดามันตีเบาสุดๆนะครับต้องต่อให้เลื่อนเอ้ยเมื่อกี้เลือดเท่าไหร่ฟิลคิดว่าเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่
600
600เหรอมันกากไปไหมเฮ้ยระดับเราแล้วนี่แต่ต้องเลือดสักหมื่นสองหมื่นอ่ะเออเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ ไอ้ฟิลทำไมเราอยู่คนเดียวต้อง2ชาติกว่าแล้วเว้ย
ถึงโต๊ะครับเลย
ในโต๊ะครับอ่ะตามมาตามมานะตอนนี้อยู่ในป่า เดินตรงมาเลยอ่ะแล้วจะมีอะไรวะมันจะรู้สึกเป็นกำแพงอีกด้านหนึ่ง แล้วก็มีแม่น้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนี่มันป่าใหญ่เนี่ยเฮ้ยเจอไททันปะวะเดี๋ยวเจ้าตัวเมื่อกี้เห็นแป๊บๆปะว่าเออไหน ไม่ใช่หรือว่าตาฝาดวะนี่ผมว่าผมตาฝาดเลยเออ เฮ้ยเจอใช่ไททันไททันจริงหรือเปล่าฮัลโหล ไม่ใช่นี่หว่านั่นน้องหมูโอ้ยตาบอด แอปเปิลฟิวอยู่ไหนนะฮะ
อยู่ตรง
ข้ารอพี่ที่น้ำอีกฝั่งทุกวันเลยนะเว้ย เฮ้ยอะไรนี่มันคืออะไรโอ้โหป่าใหญ่ป่าใหญ่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โอ้ป่าดงดิบป่าดงดิบฮัลโหล ขอไททันหน่อย ไททันมันเกิดตอนกลางคืนเว้ย ดังนั้นผมว่าเราต้องออกล่าตอนกลางคืนเมื่อมันเนาะเออมันไม่ได้ยินเสียงเรา
นี่ไงถึงป่าใหญ่แล้ว
ไปอ่ะเดินเข้ามาในป่าเรื่อยๆเลยแบบที่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเออจนเป็นป่าน้ำเน่าอ่ะจนจะถึงป่าน้ำเน่าเลยเนี่ยน้ำเน่าวะไม่ใช่เนี่ยเออเดี๋ยวค่อยไปต่อนะครับเดี๋ยวเราคนฟิวก่อนนะครับผมฮัลโหลฟิวมายังเนี่ย
ต้องข้ามไหม
ต้องเดินมาเรื่อย
X X กับ Z
เอาง่ายๆด้วยเดี๋ยวไปรับรอแป๊บ เข้าไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วปุ๊บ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 
อันนี้ไงเจอแม่อยู่ฝั่งที่เป็นแม่น้ำ
ปุ๊บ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  ไหนวะฟิวอยู่ไหนวะ
ข้างหน้าเป็นแม่น้ำ
อ๋อ แม่น้ำหรือวะ อย่างนี้ก็ได้เหรอมันใช่คนป่าคนละป่าเดียวกันนะไม่ใช่
ป่าที่สีใบไม้สองอันผสมกัน
โอ้ มัน hook shot พังข้างนึงว่ะชิบหาย
ได้พังข้างหนึ่ง
โอ้โหมันไรเกิดแล้วเอ้ยใช่คุณฟิววะเอ้ย
ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแม่งพังข้างเดียวมันโคตรไอ้นี่เลยเว้ยแม่งไม่ดีเลยนะมันจะฮุกฆ่ายากมากอ่ะนี่เรียบร้อย
นี่เดี๋ยวทำให้เห็นชัดขึ้น
ไหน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 เฮ้ยเรา
ไห
นวะจุดยิงพลุมาดิยิงพลุไฟอ่ะยิงหน่อยยิงหน่อย เอาเหรอแล้วนายยิงอะไรมา ถึงป่าใช่ไหมป่า อยู่ที่เดียวกันวะ โอเคไปเจอกันบนกระแพงผมว่าน่าจะโอเคที่สุดนะเออ บนกระแพงเลยจบเรื่องนะเออนะครับ ฮุกแม่งเสือกพังอะไรตอนนี้วะโอ้ยจิตใจทำด้วยอะไรฮุกช็อต
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จะเป็นคนเป็นผู้เป็นคนหน่อยไม่ได้เหรออะ
อ่ะอยู่บนกำแพงแล้ว
โอ้ มันขึ้นยากชิบหายเลยเนี่ยเวลามีข้างเดียวเนี่ยถ้ามีสองข้างมันจะเกี่ยวฮะมันจะเกี่ยว
ใช่มันเกี่ยวสลับกันได้
โอ้ มันต้องเกี่ยวสลับกันอย่างเงี้ยแล้วผมก็ฮุกไปอีกฝั่งนึงเว้ยซึ่งปัญหาตอนนี้เลยครับว่ามันเกี่ยวได้
นี่เจอฮุกใครบักอยู่อ่ะ
อะไหนวะเดี๋ยวขอไปเก็บเดี๋ยวขอไปเก็บน่าจะใช่น่าจะใช่จะเหลืออะไรล่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
ขึ้นมาแล้วข้าขึ้นมาแล้วข้ากลับมากบความตายอุ้ย เฮ้ยโอ้ถึงวะขึ้นยากสัสๆนะ เมื่อกี้รู้สึกผมจะลืมเก็บ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหนวะเจอฮะ
เจอแล้ว
โอเคงั้นจะกลับ
ขึ้นมาเลย
ไม่ขึ้น
อ้าว
ลงข้างล่างก่อนไปขอดูฮุกก่อนว่าฮุกมันบั๊กตรงไหนวะไหนวะฟิล
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ดู
ดูผิดดูผิด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายอ๋อฮุกอยู่นี่ฮัลโหลโอ้โหเอเลนไม่ใช่เอเลนนี่แอนนี่แอนนี่อุ้ยแอนนี่ทำไมแอนนี่เป็นได้วะแอนนี่
นี่ไงแอนนี่ปีนกำแพงไงหนีเอเลน
ไอ้บ้าไปแล้วแอนนี่ปีนกำแพงเลยขนาดนี้นะครับผมอุ๊บอุ้ยเกือบโอ้ย เฮ้ยเหลือข้างเดียวโอ้โหดู รู้สึกแก๊สพังวะเฮ้ยแก๊สก็ไม่หมดเนี่ยนะครับมีน้องบางคนบอกเวลาผมยิงฮุกไม่ออกเนี่ยพี่ดูพี่เช็คแก๊สหน่อยดิพี่แก๊สหมดเปล่า นะครับดูแก๊สเลยนะครับผมว่าแม่งก็ยังไม่หมดเหมือนเคย
ไม่หมด
นะครับคุณฟิลแล้วทำไมเมื่อกี้เจอกันแล้วนะก็ชอบหายหัวไปอีกแล้วฮะ
อ่าหายไปไหนแล้ว
ก็อยู่ที่เดิมไงข้างล่างอะลงมาเดี๋ยวนี้ป่าต้นไม้ใหญ่เนี่ย
อ้าว อยู่ข้างบนเมื่อกี้
ลงมา เดี๋ยวประหารชีวิตซะนี่ ไม่ทำตามคำสั่งท่านผู้นำเนี่ยฮะ จีเจทำด้วยอะไรฮะ นี่เดี๋ยวยิงเลยตามมา เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปล่าไททันนะ
ไหนไอ้ไก่
อย่างแรกเลย ทำตามคำสั่งเลยนะฟิลเข้าใจไปเดินลงลาวาเดี๋ยวนี้เอ้า มันไก่ขาโหดนี่ว่ะไม่ยุ่งไก่ขาโหดเนี่ยอย่ามายุ่งกับเราเลยไปแล้ววิ่งหนีฮึบอุ้ย
ไอ้น้ำแข็งเหรอ
ใช่ไม่รู้ว่ามันมีน้ำแข็งได้ไงเว้ยใครมันกินน้ำแข็งใส่แถวนี้ปะวะ อะไรของเอ้ย
ไอ้ทำไมไก่อยู่ในน้ำ ใครลากไก่เราไปกินในน้ำ
ฟีดไงสดๆเลย รอให้ไททันมากินอ่ะ นะรอให้ไททันมากินไงหรือไม่ก็รอแบบทีมสำรวจมากินน่ะทีมสำรวจเขาเอาไก่เอาไว้แบบไปกินตอนกลางคืนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
นะครับแล้วก็ลากไก่ไปกินในน้ำประมาณนี้นะครับผมนะครับ แล้วโอ้ย หมดแล้ววะอะไรวะป่าอะไรไม่มีอะไรเลยอ่ะนะครับนี่พี่สำรวจแล้วนะครับผมมีคนบอกได้สำรวจจะไปนะ
จังเกิล
สำรวจอะไรนี่บอกเลยว่าเชิญมาหมดแล้วนะครับผมว่ามันไม่มีอะไรเลยนะฮะนอกจากความมึงว้างไกลโพ้นนะครับผม
เนื้อกว่าจะหมด ใช่
คือลองมาดูดิในป่าใหญ่เนี่ยต้องสำรวจให้ทั่วเลย
มีป่าหิมะด้วยเอ้ยดันเหรอ
เฮ้ยชิบหายน่าจะดันเลยว่ะไม่แน่นะเฮ้ย ลองทะเลทรายหน่อย
ดันมีเหล็กด้วย
ทะเลทรายดูก่อนนะครับว่ามีฟาโลไหมไหนขอดูหน่อยคิดว่ามีไหม
มีอะ
มีก็บ้าแล้ว
พีระมิด
ไหนไหนขลาเหรอโอ้โห มีอะไรนี่
อยู่ทางไหนนะจำไม่ได้
ตรงมาเรื่อยๆไงโอ้โหในทำไมชอบเดินห่างหายจากเราไป น่ะเดินก็เดินไม่ทันเนี่ยเฮ้ยรู้จัก professional เหรออะตามทางมาตามทางมาเว้ยเออ
<laughs> ผมจะเช่า
S12 Y9 199คุณเล่น
อ๋อ
ขอไปไกลๆก่อนเดี๋ยวกลับมารับเดี๋ยวกลับมารับ เฮ้ยนี่มันแผ่นดินแผ่นดิน โอ้ยมันโคตรสุดยอดรู้บอกเลยว่าเหมือนบินได้เว้ยฟิล โอ้โหรู้แล้วโอ้ข้างเดียวเนี่ย
ถึงทะเลทรายแล้ว
มันเป็นอะไรที่สุดยอดเฮ้ยมาเรื่อยๆเลยเฮ้ยอะไรร่วงวะเฮ้ยวัด
ให้อะไรร่วง
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรร่วงอ้าวไม่ใช่นี่หว่ามันน่าจะบั๊กนะฮะผม อ้าวแม่งพังสองข้างเลยโอ้โหจบแล้วช็อตไม่น่าฮุกมาเลย
<laughs> จีจีจะกลับยังไงอะ
โอ้ GG easy เอางี้ดีกว่านะครับผมวันนี้จากลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราตอนนี้เราออกนอกกำแพงแล้วเหรอเนาะเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านนอกกำแพงกันนะครับเราจะไม่กลับไปแล้วนะครับผมเราจะ
<laughs>
ดำเนินชีวิตอยู่ข้างนอกนี่แหละครับแล้วก็จะรอเวลาเขาเรียกรวมพลไปนะครับเดี๋ยวค่อยไปกันบ้านนะข้างในนะครับแบบรอไททันมาบุ่งบงบงบุกอะไรเงี้ยครับก็คอมเมนต์ไว้นะว่าอยากพี่ให้พี่สู้กับไททันอะไรบ้างนะครับผมก็สู้ได้ทุกตัวแหละ นะครับมีคนบอกไททันลิงสู้ไม่ได้นะครับจัดไป นะครับบอกเลยว่าไททันลิงมันสู้ได้เว้ย
ขึ้นอยู่กับจะมี skin ไหม
ความสามารถพวกเรา ใช่ขึ้นอยู่กับมี skin ไหมนะครับไม่ bug ว่ะ มีคนบอกเอ้ยทำไมแล้วพี่เอาไอ้พวกไททันนี้มาไงนะครับผมใช้มาจาก mod custom NPC นะฮะเดี๋ยวก็ค่อยไปดูอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยสอนลงอะไรประมาณนี้ครับผมก็วันนี้จากลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคุณฟิลบ๊ายบายเขาหน่อย
บายบายไม่บายบายก็ได้
บ๊ายบายครับผมวันนี้จากลาไปก่อนบ๊ายบาย
เอ๊ะ